โอ้ย คือฮ้อนคือห้อย แดดคือแฮงแท้น้อ โอ้ย มาแต่นา สวัสดีค่ะ มาแต่นาพู้น นาข่อยอยู่ฝั่ง
ครับเนาะ
อุ้ย รถบ่มีขี่ เปิ้นแดดกะแฮงๆ บาดนี่ พู้นน่ะ นาอยู่ท่งทางพู้น ย่างพู้นน่ะ เฮือนอยู่ฟากพู้น โอ้ย จะแม่น
ย่างเนาะแม่ ค่ะ หารถไปขับนะครับ จะขาด
มีอยู่บ่ล่ะ มีเสนออยู่บ่ล่ะ โอ้ย รถเพิ่นมีแต่งามๆ
ออกรถ บา 0 บาทเนี่ยครับ
ห่วย แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ย โอ้ย อาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนาออกได้อยู่บ่
ได้แล้วเนาะครับเนาะ
หนี้ ธ.ก.ส. ก็มีได้
แฮ่งหลาย หลายก็แฮ่งได้ครับ แม่ผ่อนตรง
อุ้ย ก็ส่งสู่ปีอยู่
ครับแม่ ออกรถ 0 บาท
บ่
รถบ้านคุณภาพดี รับซื้อรถยนต์ราคาสูง
ห่วย มาสร้างว่าแท้ ห่วย บ่มีเงินออก บ่มีเงินก็ออกได้อยู่บ่ ห่วย โอ้ย ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งซะ
ซ่อยเหลือทุกอย่างนะครับ
โอ้ย เบิ่งเนาะ เพิ่นคือใจดีแท้
แม่มักรถหยังเนาะครับเนาะ มีประเภทรถเก๋งกับรถกระบะ
โอ้ย ก็อยากได้กระบะเนาะ บ้านเฮาเนาะ คันมารถเก๋งนี่แพงบ่คะ
บ่ครับ บ่แพงปานใด คันละแสนกว่าบาท
บ่ ผ่อนเดือนละจักบาท
ประมาณ 300,000 กว่าบาท ตัวนี้ผ่อนประมาณ 3,000 ครับ แสนกว่าบาท
โอ้ย 3,000 ก็ผ่อนง่ายเนาะ โอ้ย ลูกหลานพอเอาไปใช้อยู่ แม่นแม่น โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งกระบะ เบิ่ง เบิ่งกระบะคันนี้เบิ่ง โตสูงเนาะนี่เนาะ โอ้ย
สบายครับ
บาดนี้อันนั้นออกง่ายบ่ เอกสารยากบ่
บ่ยุ่งยากครับ
บ่
สำมะโนครัวเขาก็มีแต่
โอ้ โอ้ เป็นหนี้ก็ออกได้อยู่บ่
เป็นหนี้ก็ออกได้ครับ
ห่วย สร้างว่า
ออกได้คือกัน
โอ้ย ก็ดีปานนั้นตั๊ว อุ้ย คันนี้แหม อุ้ย งามงามงาม ล้อแม็กพร้อมแหม ปาด คันแม่นมักนี่เฮ็ดจั่งใดบาดนี่
จองครับคุณแม่
บ่
จองเลยเลยครับผม ทางเต็นท์ก็สินัดไฟแนนซ์มา
โอ้
แม่นบ่ผ่านเฮาก็คืนเงินให้คือเก่านะครับจองขั้นต่ำ
บ่
3,000 บาท
บาดนี้เพิ่นมีรับประกันอีหยังบ่
รับประกันครับ รับประกันเครื่องเกียร์ครับ
บ่ โอ้ โดนปานใด
6 เดือน
โอ้ 6 เดือนถึงปีหนึ่งบ่ คือเขาเจ้าว่า โอ้ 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 ข้อยเคยเห็นอยู่ใด อยู่ในเพจนั่น แต่ข้อยหาบ่เคยเข้ามา ข้อยอยากอาย ข้อยเบิ่งติล่ะ ถุงยางแล้วข้อยก็ย้านว่าข้อยเป็นหนี้นะ ข้อยก็เลยบ่กล้าเข้ามา
ทางเฮานะครับ ต้อนรับทุกคนนะครับ เป็นเกษตรกร
โอ้ย ออกง่ายเด้อสนะ กะซั่นไป เอาหยังจองแน่
เอาบัตรประชาชน
โอ้ย ไป ไป ไปสนะ จองกันเฮา โอ้ โอ้ย ห่วย ค่ะ